สวัสดีค่ะ จะพาเดินเข้าไปนั่งเล่นในโป๊ะ โอ้ โทษทีค่ะ ใคร ส่ายหน่อย ส่ายไปโทษทีค่ะ โป๊ะลำนั้น เขาจะไปวอลสตรีท ไปเขาไปจอดหลายที่ค่ะ คนเยอะเหมือนกันนะ อากาศดี ช่วงหิมะตก เมื่อปีก่อน แต่ปีที่แล้วไม่ได้มาตรงนี้ เพราะว่าปีที่แล้วไปเสียเวลาอยู่ในป่าเห็ดนู่นนะคะ ปีก่อนเวลาลงมาทำคลิป แล้วหิมะตกปรอยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเข้ามาหลบอยู่ตรงเนี้ย พอหลบอยู่ในนี้มันจะอุ่นนิดนึง กระจกอันเนี้ยค่ะ หนามากเนี่ย หนาหนา นู่นน่ะ นั่งอยู่ตรงนี้นานแล้วนะคะ ก็ยังไม่เห็นแทมเวย์คือกระเช้าไฟฟ้าค่ะ มันจะเป็นสีแดงๆ ไม่มี เขาไปจอดตรงนั้นก่อน ไปจอดตรงนั้น นั่นค่ะ โป๊ะลำนั้น ดูที่เนี่ย แล่นออกจากตรงนี้ไปแป๊บเดียวถึงท่านั้นแล้ว ลงท่านั้นนะก็เดินไปถนนที่ 34 ได้เลย แต่ว่าก็ต้องเดินไกลค่ะ มันก็สะดวกดี คนที่เขาอาศัยโป๊ะเนี่ยเขาก็รู้เวลา เหมือนกับเวลาเราไปรถบัส รถซับเวย์รู้เวลา พวกเขาก็รู้เวลาที่เขาใช้เป็นประจำ เห็นไหมสะดวกมากเลยค่ะ จากตรงนี้ไปนั้นน่ะ ประมาณ 2 นาทีกว่าถึงแล้ว นู่นน่ะ เสียงรถทางฝั่งนู้นนะ ทางฝั่งแมนฮัตตันน่าจะเป็นเสียงรถมอเตอร์ไซค์ อากาศเย็นอยู่นะ พอลงมาตรงนี้ ตอนนี้ 63 ฟาเรนไฮต์ แต่เย็นค่ะ ถ้าไม่ใส่เสื้อ2ชั้นเนี่ยจะเย็น จะรู้สึกหนาวเลยล่ะ ส่วนตรงนั้น เนี่ยค่ะ Empire State เวลาฟ้าโปร่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีแสงแดดเนี่ย ดูสวยนะ Empire State เนี่ยค่ะ เนี่ย แหลมๆเนี่ย ตึกยอดแหลมๆนี่ค่ะ เมื่อคืนนี้เห็นไฟของ Empire State แล้ว เอาแก้มแนบกับกระจกมองเป็นสีแดง แต่ไม่ใช่แดง แดงทั้งหมดค่ะ เป็นสีแดงบอกไม่ถูก แล้วกระพริบ กระพริบตลอดเวลา แต่ไม่รู้ว่า เขาจะเปลี่ยนสีหรือเปล่าคะ ไม่มีคนเอาหน้ากากลงดีกว่า อากาศเย็น วันนี้วันจันทร์ ตอนนี้เกือบจะ8 โมงแล้วค่ะ นั่งรอเวลาจะไปตลาดฝรั่ง ตึก One World Trade ก็มองเห็นนะตรงนี้ค่ะ แต่ว่าอพาร์ตเมนต์สีน้ำตาลมันบัง นี่ค่ะ น้ำสะอาด ในถุงนี้มันจะมีผักชีลาวค่ะ หอมหอม มีผักชีลาว มีใบหอม แล้วก็มีใบ garlic mustard นะ ใบผักเสี้ยนฝรั่ง ซึ่งมันเป็นกลิ่นกระเทียมน่ะ แล้วคิดดูมันตีกันนะหอม หอมมากๆเลย เขาก็ติดกระดาษเอาไว้ว่า ต้องคุม หมายถึงว่าต้องคลุมหน้าด้วยไอ้ ด้วย คือบางคนก็อาจจะใช้ผ้า ปิดจมูก บางคนก็ใช้หน้ากากเนี่ยค่ะ แต่เขาขอร้องเลยว่า ต้องทำ เนี่ย น้ำสะอาดจริงๆ เมื่อกี้ห่านฝูงหนึ่งลอยไป นั่งอยู่ตรงนี้ยังไม่มีห่านเลย เนี่ยแทมเวย์ไม่มีเลย ไม่รู้ว่าบริการหรือเปล่าค่ะ สวยนะ ขึ้นไปบนกระเช้าไฟฟ้าแล้วก็มองมาทางเนี้ย วิวสวยสวย อุ้ยหอมน้ำ หอมจริงๆ ตึกนี้ก็สร้างนานแล้วนะ ไม่เสร็จสักที นู่นนะคะ อุ้ยลูนลูนลูนอีกตัวหนึ่งนู่นลูน ลูน เสียงเฮลิคอปเตอร์ ทางเสียงห่าน มีคนมาแล้ว เดินหนีก่อนค่ะ เขาไปทางนั้น เมื่อกี้ตอนที่นั่งอยู่มันจะมีโป๊ะลำหนึ่งแล่นผ่านตรงเนี้ยเขาไม่มาจอดเทียบตรงนี้ค่ะ เขาจะไปตรงนู้น คลื่นมันสูง โป๊ะกระเพื่อมโยกไปโยกมา น่ากลัวน่ากลัว เพราะอยู่ในนี้กับหมาน้อยสอง อยู่ในนี้กับหมาน้อยเท่านั้นค่ะ น่ากลัว <laughs> มันโยกแรงแล้วมันดังด้วย <laughs> เดินฆ่าเวลาก่อนค่ะ นี่ไง มันดูไม่ออกค่ะ ว่าเขาไปไหนบ้าง ดูไม่เป็น ดูไม่เป็นค่ะ เสียงเฮลิคอปเตอร์ น้ำใส นะคะน้ำสะอาด อากาศดี เสียงเฮลิคอปเตอร์ ยกขึ้นก่อนค่ะเลี่ยงคน เพราะคนเดินมาตรงเนี้ย มีเด็กด้วย อ้าว น้องอย่าเดินอย่าวิ่ง นู่นนะอากาศ อากาศดี ถ้าไม่มีเจ้าไวรัสนี่ยิ่งจะดีมากๆค่ะ เนี่ยขวด2ขวดเนี่ย เนี่ยค่ะ มันจะโยกไปโยกมา อุ้ยหมาตัวนี้ <laughs> มีกุหลาบแต่ก็ไม่มีผึ้ง เอ๊ะ อันนั้นเหมือนใบสะระแหน่ แต่ ที่จุดนี้นะคะ ทำไมไม่มีใครเอาสะระแหน่มาปลูกบ้างก็ไม่รู้ สะระแหน่ถ้าปลูกแล้วปลูกพอติดนะคะ เก็บกินได้ทั้งปีทั้ง ตลอดไปเลย เปลือกอันเนี้ย ถ้าหาก ที่เป็นเปลือกใหญ่ๆค่ะ มันจะมีคนที่เขา ลอกเปลือกอันนี้ไปแล้วก็เอาไประบายสี แต่มันต้องแข็งนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นอย่างนี้ อุ้ยอากาศเย็นนะเนี่ย เดินฆ่าเวลาไปก่อน เนี่ยชอบดู ลอกกาบ เอาไปเป็นเชื้อไฟได้ เนี่ยค่ะ สีสวย เนี่ย เหมือนคนเป็นโรคผิวหนัง ดู อุ๊ย นี่ไง ได้ลองแล้ว ได้ลองแล้ว เดี๋ยวนะคะ ได้ลองแล้ว มีน้องคนหนึ่ง โอ้ย ไม่น่าจะได้แล้วเนี่ย น้องเขาบอกว่ามันจะมีรสชาติคล้ายกับ หน่อไม้ฝรั่ง ไหนลองสิ มันจะใช่จริงๆเหรอ จะเก็บไป เป็นเอ็นยืดนะคะ น้องเขาบอกว่า ดอกของเอ็นยืดนะคะจะมีรสชาติคล้าย คล้ายแอสพารากัส จะลองเอาไปลองแค่นี้ จะได้รู้ว่าเหมือนไหม กอใหญ่มากค่ะ เป็นเอ็นยืดเมีย กอเบ้อเริ่มเลย ดูความค่ะกว้างของใบเขา เนี่ย อุ้ยหนาว หนาวนะเนี่ย กอนี้ยังไม่ออกดอก ตอนนี้เอ็นยืดเมียเริ่มออกดอกแล้วค่ะ เนี่ย แค่นี้แหละจะเอาไปลวกดูว่ามันจะเหมือนแอสพารากัส เหมือนหน่อไม้ฝรั่งจริงๆหรือเปล่าค่ะ ใส่ถุงไว้ เฮลิคอปเตอร์จอดนิ่งแน่เลย เสียงแบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะ จอดนิ่ง จอดนิ่งอยู่บนฟ้า แต่ไม่รู้ว่าจอดอยู่ตรงจุดไหน ส่วนอันนี้ช่วงนี้จะไม่มีแล้วดอกสีม่วง นี่ค่ะ นี่ เริ่มรกแล้วไหมล่ะ ตรงนี้ก็ที่เนี่ยค่ะ เก็บอยู่คนเดียว เก็บอีกดีกว่า ดอกกระเทียม เห็นไหมคะ รกแล้ว เมื่อก่อนมองเห็นพื้นดิน ตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว รก ต้นเนี้ยดูไปก็คล้ายผักแพรวนะ แต่มันไม่ใช่ค่ะ ต้นอะไรก็ไม่รู้ รกมาก เขา <laughs> พนักงานไม่พอ เดี๋ยวดูใบอันนี้สิ เนี่ยพอเขาโตขึ้นแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันคือต้นผักกาดหวานมันนัวหรือเปล่าค่ะ เนี่ยใบคล้ายมากเลย แต่พอโตแล้ว <laughs> ไม่แน่ใจแล้ว แต่ทำไมดอกเขาสวยจังเลย ดอกสวยนะเนี่ย นี่ค่ะ สวย เนี่ยใบคล้ายผักกาดหวานมันนัว เหมือนมากเลย เนี่ยค่ะ นี่ อันนั้นเป็นผักเสี้ยนฝรั่งยักษ์ ช่วงนี้เสี้ยนฝรั่งยักษ์ค่ะกำลังเกิดเยอะเลยเนี่ย กลิ่นเหมือนกับส้มตำไทยเลย เวลาเด็ดใบขึ้นมา กลิ่นส้มตำไทยเลยล่ะค่ะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ พออากาศเย็น ขากรรไกรค้าง ขากรรไกรแข็งพูดไม่ชัด ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ